บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีพี่น้องทางบ้านน้ำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางต่างแดนน้ำพี่น้องฟังฟังเล่าวน้ำครับ มื้อนี้บ่าวดินนะครับบ่าวบอยบ่าวม่วนนะครับสิมาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับอีกมื้อนึงนะครับเป็นวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมครับ มื้อนี้สิมีเห็ดบ่เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องนะครับอีพ่ออีแม่ทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแห้งเอื้อแห้งใจให้บ่าวดินนะครับฮอยดินถิ่นอีสานในเด้อครับบ่าวบอยกับบ่าวม่วนไปอีกฝั่งหนึ่งครับบ่าวดินยางมาผู้เดียวนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้บ่ครับสวัสดีครับ พอแล้วครับดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดเพิงดอกสวยๆเลยครับ เมื่อวานนี้บ่าวดินมา เลาะเบิง เห็ดนางแหล่ก็ได้หลายอยู่ครับ กระแปงดอกนึงครับ กระแป้งครับ ครับ กูเห็ดนางแหล่ครับ นี่นะพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ ดอกตุ้มก็มีพี่น้อง ครับ กระแป้งครับ ดอกสวยๆเลยครับ กระแป้งครับ กระแป้งครับผม บ่าวบอยไปอีกฝั่งหนึ่งกับบ่าวม่วนครับ น้องแหล่ครับ แป้งครับ นี่นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ สองดอกครับ
เจ็ดแปดเก้าพี่น้อง
บ่าวดินเกียร์ออกครับ ครับ เห็ดนางแหล่สองดอกครับพี่น้องครับ แม่งกินเพิ่นเพียงหนึ่งครับ ครับ ทิศทางตีนต่ำครับ เอ้ยพี่น้องครับ บ่าวดินมาพอเฮ็ดนั่งแหล่หมู่นี่ครับ มึงนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้มึงครับ เป็นสิบดอกเลยครับพี่น้องจุ่มนี่ มึงนี่ครับสวยๆเลยครับ ครับ อืมนี่ดอกนึงครับพี่น้องครับ นี่นกกอหญ้าพี่น้อง ครับ สองดอกบักงามเลยครับพี่น้องครับ ครับ ตุ่มๆที่สวยเลยครับพี่น้อง ครับ สองดอกที่สวยเลยครับ ครับ กอหญ้าครับพี่น้องครับ ครับ เห็ดทานตีนตันครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องครับ หนึ่งแสบๆด้วยพี่น้อง ครับ กระแป้งครับ กระแป้งครับพี่น้องครับ อ่างัวครับ ครับผม เออพี่น้องครับ บ่าวดินมาพอเห็ดนั่งแหล่ ดอกบอกไงเลยพี่น้อง เป็นกลุ่มเลยครับ น่า สี่ดอกครับ กลุ่มเดียวสี่ดอกครับพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ เห็ดหนึ่งแซ่บครับพี่น้องนี่ เห็ด ตีนต่ำนะครับ หนึ่งแซ่บๆเลยพี่น้องครับ ครับ นั่งเลยดอกหนึ่งครับ ดอกสวยๆเลยครับพี่น้องครับ ครับ ดอกนี้เกิดอยู่ข้างขอนครับพี่น้อง โอ้ยหัวหักหัวขอนครับ นะครับ เกิดอยู่ในขอนขอนบีบเพิ่นไว้ครับ บ่าวดินเคลียร์ออกครับ อืม อืม ดอกงามๆเลยพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับ สามดอกครับพี่น้องครับ สามดอกครับ นี่ครับ ว้าว ตุ้มๆเลยพี่น้อง ตุ้มๆครับ ครับ ดอกสวยๆเลยครับ มีดอกนึงครับ ข้างไหนมีสองดอกพี่น้องครับ มีดอกตูมน้ำครับข้างในครับ น่า ครับ ดอกนึงครับ สีแหล่ๆพี่น้อง หน้าขาวครับ นั่งแหล่ครับ ขา ตันๆงามๆเลยครับ อีกดอกนึงครับ นางแหล่ครับ ก็สี แหล่ๆก็คือเห็ดนางแหล่พี่น้องเอ้ย ดินพอสองดอกครับ งามๆเลยครับเก็บข้าวไข่ครับ ไข่พ่นครับ โอ้ยดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้งามๆเลยครับพี่น้องครับ นะครับ ดอกนึงครับพี่น้องครับ เห็ดนางแหล่สวยๆเลยครับ นะครับ เก็บเห็ดนำกันครับผม ครับผม เคี่ยออกครับ แตกเบิดพี่น้องนะ ดอกตูมมันครับ ครับ ก็นี่ดอกนึงครับพี่น้องครับ เห็ดนางแหล่ครับ โอ้ ขาที่สวยครับ ครับผม กับพี่น้องครับ สองดอกเลยครับ สองดอกเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ น้องแหล่ครับ
ห้อยดินครับฮอนกฮูกครับ ครับ
สองดอกครับพี่น้องครับ
ฮอยดินอีสานครับ
พี่น้องมันกันมาเก็บกันครับพี่น้อง
น้ำแม่อ้าย
โอ้คุณแม่เพิ่นมาหากินคือกันครับ
ไปซ้ำนี่ล่ะ จะเป็น
โอ้คุณแม่คือได้ดอกใหญ่แท้ครับ
จ้ะ มันอยู่ห่างหมู่
เออเบิ่งให้เด้อครับคุณแม่ครับ
เอ้ยเบิ่งโลดเบิ่งโลด
ดอกแบบใหญ่ครับคุณแม่เพิ่นก็มาหาคือกันครับ
คุณแม่เนี่ยคุณแม่เฮ็ดจังไดคือได้มาไปหาสองรอบคือได้หลาย
เมื่อเช้านี้ได้บ่แม่
ได้อยู่จ้ะ
แม่อยู่บ้านใดครับ
อ๋ออยู่บัญชีคุณจ้ะ
อ๋อแม่ผู้ผู้ผู้งามแท้นะ
โอ้ยเฒ่าแล้วเหี่ยวแล้ว
<laughs> แต่เป็นสาวสวยเด้อนี่
ย่องปานใดก็บ่ขึ้นดอก มันเบิ่งสภาพเจ้าของแล้ว
สวยครับสวยสวยอยู่ รอบใดล่ะครับแม่
อันนี้ละที่สอง
อ๋อครับ
เอาไปก็ไปหนึ่งไว้
ครับผม
ให้ลูกให้หลานไปทันละเนาะมันเป็นความสุขผู้เฒ่า
แม่นครับใช้ชีวิตเรียบง่ายเนาะแม่เนาะ
ฝากผู้นั้นผู้นี้
จ้ะ คุณแม่มาหาอยากหากินคือกันครับ
จ้า คุณพระเจ้าตึกปลาเต้นะ
ไปคือกันครับเมื่อวานลูกก็ไปอยู่
วังสองสามหมื่น
นี่ครับ เบาดินเคลียร์ออกครับพี่น้อง ครับ สามดอกครับ ครับพี่น้อง สองดอกครับ โอ้แตกเลย
เอ้า เขาก็เหยียบเขาก็นั่งอยู่เมื่อกี้ เขาก็บ่เห็น
สองดอกครับ ครับ
อ่ะ
เออ
แต่ก็เอาพวกเก่ง
ครับ
คุณพ่อชื่ออะไรดี
โอ้นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับ ดอกตูม ตูมครับ นะครับ ดอกหนึ่งครับ
อืมครับผมพี่น้องครับเอาบอยขอดอกนึงครับ
นี่ดอกนึงครับ ดอกนึงครับ
อย่า นี่มันต้องเอาถุงเปิดเอา
ครับ บ่าวบอยกับบ่าวม่วนกำลังมาครับ บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวม่วนก็สิกลับแล้วครับพี่น้องครับ มานี่ก็ได้พออยากพอกินพอแกงอยู่ครับผมพี่น้องครับไปเบิ่งกับตาบ่าวม่วนเนี่ย
เดี๋ยวไรอยู่ครับ
โอ้เห็ดนางแหล่ดงนะครับดอกงามๆตะมุติมิครับ พอได้แกงเนาะ
แก่ของใหญ่เลย
ไปนี่ไปล้างแกงกินเที่ยงที่
ครับ
แกงเห็ดนี่มันแซ่บเนี่ย
ครับ
แกงแซ่บๆครับผมพี่น้องครับ
ครับผม ครับผมบ่าวดินขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตลอดจนนะครับพี่น้องทางต่างแดนต่างประเทศเด้อครับมื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวม่วนนะครับมาหาเห็ดนางแหล่ได้พออยากพอกินอยู่ครับ ครับ เห็ดนางแหล่ดงพี่น้องเพิ่นก็มาหลายครับผมนะครับ ได้แกงบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยนะครับ บ่าวม่วนหน่อยเด้อครับมื้อนี้มา ถือว่าได้หมานพออยากพอกินอยู่ครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ผมผม สวัสดีครับ